ข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by อิชิสไตล์ประจำวันที่ สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของ เที่ยงคืนวันนี้การเด็กครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยในช่วงของเที่ยงคืนวันนี้ อะไรยังไงด่วนแฟนบอลจีนบุก ไอ จี อิคซาน ฟานดี้หลังยิงประตูทีมชาติไทยทาบทามไปไชนีสซูเปอร์ลีกในครั้งนี้โดยกันนี้ทาง ไอ จี ของฟานดี้ถึงกับต้องลุกเป็นไฟนะฮะเมื่อแฟนบอลจีนต่างแห่กันเข้าไปขอบคุณหลังยิงประตูสุดสวยใส่ทีมชาติไทยซึ่งนั่นก็มีส่วนสำคัญที่ทำให้ทีมชาติจีนผ่านเข้าสู่รอบสามคัดบอลโลกเอเชียได้อย่างหวุดหวิดถึงแม้เกมนัดล่าสุดรอบสองคัดเลือกนะฮะของบอลโลกทีมชาติสิงคโปร์จะพบกับความพ่ายแพ้ให้กับทีมชาติไทยไปหนึ่งต่อสามณสนามราชมังคลากีฬาสถานแต่ทว่าประตูที่อิคซานฟานดี้ยิงตีเสมอใส่ทีมชาติไทยในช่วงต้นของครึ่งหลังนะฮะมีผลที่รุนแรงถึงขั้นทำให้ทีมชาติไทยต้องตกรอบไปถึงแม้ว่าจะมีแปดแต้มเท่ากับจีนก็ตามทีซึ่งล่าสุดนั้นคือฮาอย่างมากเมื่อจากทางของแฟนบอลจีนต่างแห่เข้าไป ไอ จี ของอิคซานฟานดี้ในครั้งนี้พร้อมกับคอมเมนต์คำขอบคุณมากมายที่ยิงประตูทำให้ทีมชาติไทยตกรอบและก็จีนผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้ซึ่งบางคอมเมนต์ถึงกับยกให้อิคซานฟานดี้นะฮะระบุว่านายคือฮีโร่จริงๆและก็มีแฟนบอลจีนจำนวนมากได้ทาบทามอิคซานฟานดี้เหมาะสมแล้วที่จะไปเล่นในไชนีสซูเปอร์ลีกสำหรับทางด้านของการแข่งขันฟุตบอลเลี้ยวโลกนะฮะ สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบสอง อิคซานฟานดี้คนนี้สามารถทำประตูได้เพียงแค่ประตูเดียวเท่านั้นประตูที่เขาทำได้คือประตูที่ยิงใส่ทีมชาติไทยทำให้ทีมของอิชิอิร่วงตกรอบคัดบอลโลกเอเชียในครั้งนี้อย่างทันตาเห็นโอ้โหเป็นแต่ว่างานนี้นะฮะก็ถือว่าไม่รู้ว่าเตรียมกันมาหรือเปล่าหรืออะไรยังไงแต่ทำไมมันประจวบเหมาะเสียเหลือเกินในครั้งนี้มันดูแล้วไม่ค่อยแฟร์สักเท่าไหร่เลยนะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ แฟนบอลเห็นตรงกันสามสิ่งที่อยากจะเห็นจากด้านของอิชิอิทีมชาติไทยพบกับสิงคโปร์โดยควันหลงหลังเกมที่การแข่งขันฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกโซนเอเชียนัดสุดท้ายรอบสองทัพช้างศึกทีมชาติไทยภายใต้การนำทัพของกุนซือญี่ปุ่นมาสดาอิชิอิอัดเอาชนะทีมชาติสิงคโปร์ไปอย่างสุดเดือดระทึกเลยนะ สามต่อหนึ่ง และซึ่งนั่นส่งผลให้ทัพช้างศึกของทางด้านของมาสดาอิชิอิพลาดเข้ารอบสามคัดบอลโลกเอเชียไปอย่างหวุดหวิดใจหลังขาดเพียงแค่ประตูเดียวเท่านั้นนอกจากผลการแข่งขันที่ถูกพูดถึงอย่างมากแล้วสิ่งที่แฟนบอลไทยต่างพูดถึงอย่างมากเช่นกันก็คือสามสิ่งที่อยากจะเห็นจากทางด้านของมาสดาอิชิอิในเกมเกมนี้สิ่งแรกคือแฟนบอลหลายท่านมองว่าธีรศิลป์แดงดาควรจะลงตั้งแต่นาทีแรกคาสบอลเสมอระดับธีรศิลป์เนี่ยจะปิดเกมสิงคโปร์ได้อย่างแน่นอนหากมีเวลาในสนามที่มากกว่านี้ประตูจากธีรศิลป์แดงดาอย่างแน่นอนและมองว่าเกมนี้ธีรศิลป์สามารถยืนได้ถึงเก้าสิบนาทีเต็ม สิ่งที่สอง แฟนบอลไทยมองว่าช่วงเริ่มต้นครึ่งหลังอิชิอิควรที่จะเปลี่ยนแปลงเกมเปลี่ยนแปลงผู้เล่นทันทีนะฮะแฟนบอลไทยหลายกลุ่มก็มองว่าอิชิอิมีการเปลี่ยนแปลงผู้เล่นในเกมนี้ช้าเกินไปและสิ่งที่สามตอนเปลี่ยนธีรศิลป์แดงดาลงสนามนาทีที่หกสิบห้าทางด้านของอิชิอิก็เปลี่ยนชนาธิปสงกรสินสารัตออกจากสนามทันทีซึ่งแฟนบอลไทยมองว่าไม่ควรที่จะถอดชนาธิปสงกรสินและก็สารัตออกเนื่องจากว่าทั้งสามคนเล่นบอลรู้ใจกันดีเป็นอย่างมากซึ่งทั้งชนาธิปและก็สารัตเองนั้นจะสามารถป้อนบอลและก็สร้างโอกาสให้กับธีรศิลป์แดงดาได้อย่างต่อเนื่องอย่างแน่นอนและผลลัพธ์ที่ตามมาก็คือการยิงประตูที่ทีมชาติสิงคโปร์ทั้งนี้ในครั้งนี้ทั้งนี้เป็นความคิดเห็นจากแฟนบอลบางส่วนก็แสดงความคิดเห็นถึงสิ่งที่อยากจะเห็นในเกมเกมนี้จากด้านของมาสดาอิชิอิเท่านั้นเองครับแต่อย่างไรก็ตามให้ความเคารพในการตัดสินใจของโค้ชและก็ช่วยยกระดับฟุตบอลไทยต่อไปในครั้งนี้นั่นเองนะเป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะก็เป็นทางด้านของฝั่งแฟนบอลที่ได้คอมเมนต์มาแบบนี้นั่นเองนะเรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ ฟุตบอลโลกปี สองพันสามสิบ ผังช้างศึกนิวเจนอีก ห้า ปี ทีมชาติไทยจะไปบอลโลกในครั้งนี้ได้หรือไม่ โดยงานนี้ทีมชาติไทยหมดโอกาสไปลุยศึกเวิลด์คัพ สองพันยี่สิบหก เป็นที่แน่นอนอยู่แล้ว หลังกระเด็นตกรอบคัดเลือกโซนเอเชีย รอบที่สาม กับการแพ้จีนด้วยกฎ Head to Head ว่าแล้วนั้นจึงขันอาสานะผมนำทำนายทายทักกันหน่อยก็แล้วกันนะฮะ ในอีก ห้า ปีข้างหน้ากับผังการเล่นของทัพช้างศึกชุดตะลุยฟุตบอลโลก สองพันสามสิบ นั่นเองเดี๋ยวกันนี้จะมีใครและจะยืนตำแหน่งไหนกันบ้าง เริ่มที่ผู้รักษาประตูปฏิวัติคำไหมในรอบคัดเลือก หนหน้าปฏิวัติจะอายุ สามสิบสี่ ปี ซึ่งเป็นวัยปกติสำหรับตำแหน่งนายประตูสุดท้าย และถ้าเขาสามารถรักษามาตรฐานของตนเองได้ รวมถึงต่อยอดฝีมือไปเรื่อยๆแบบนี้ รับประกันได้เลยว่ายังไงมือหนึ่งช้างศึกก็จองยาวอย่างแน่นอนในครั้งนี้ ต่อมาแบ็คขวาจะเป็นนิโคลัส มิเคลสัน อายุ ยี่สิบเก้า ปี ด้วยวัย ยี่สิบสี่ ปีในปัจจุบัน บวกกับฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยม มิเคลสันคงจะรับสัมปทานตำแหน่งแบ็คขวายาวๆ โดยมีวริชชูทอง สุขสันต์บุญตา และก็เจมส์เบอร์เรชฟอร์ช เป็นแคนดิเดตที่น่าจับตามอง ต่อมาจะเป็นตำแหน่งเซนเตอร์ฮาล์ฟทรงวุฒิใคร่ควร ตำแหน่งนี้มีผู้เล่นมากหน้าหลายตาที่แววดีไล่ตั้งแต่ชนภัทรบัวพันธ์ ทรงชัยทองชำ และก็จักรพันธ์แสนมะฮุงที่สามารถพัฒนาไปได้อีกไกล ทว่าคนที่น่าสนใจที่สุดก็คือทรงวุฒิจากเมืองทอง ซึ่งกำลังดีวันดีคืน กระทั่งถูกรับเลือกให้ลงเล่นกับกิเลนผยอง บ่อยครั้งในฤดูกาลที่ผ่านมา ต่อมาจะเป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟโจทานเข็มดี ไม่มีใครกล้าปฏิเสธถึงความเก่งกาจของปราการหลังเชื้อสายเดนมาร์กรายนี้ เขาคนนี้มีคุณสมบัติของการก้าวไปสู่การเป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟชั้นยอด ไม่ว่าจะเป็นความแข็งแกร่ง ดุดัน สกัดหนักหน่วง และก็ยังอ่านเกมได้เฉียบขาด หากว่าพัฒนาตนเองแบบต่อเนื่อง ยังไงหมอนี่ก็จองตัวจริงทีมชาติไทยอย่างแน่นอน ต่อมาแบ็กซ้ายจะเป็นชัดชัย ฉัตรมงคลเรืองคณะโปรดนะฮะพอหมดยุคของธีราทรบุญมาทันทีมชาติไทยน่าจะต้องเฟ้นหานักเตะฝั่งซ้ายกันพอสมควรซึ่งจริงๆแล้วตำแหน่งนี้มีผู้เล่นน่าสนใจหลายรายไล่ตั้งแต่พลเอกมณีกรเจนเซ่นซาบราซัมโปซารารัมโปสรวมไปถึงเควินเดรมลัมที่เวลานั้นจะอายุ สามสิบเอ็ด ปีแต่ทว่าฉัตรมงคลร่างกายฟิตสมบูรณ์แบบจะกลับมาเข้าร่องเข้ารอยเขาน่าจะเป็นตัวเลือกที่เป็นคนแรกนะฮะที่จะมาแทนที่อดีตแชมป์เจลีก สองพันสิบเก้า ได้เช่นเดียวกันต่อมาคนกองกลางจะเป็นธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรทัพช้างศึกขาดแดนกลางชั้นยอดและแน่นอนว่าธนวัฒน์คือหนึ่งในนั้นโดยปัจจุบันเขาอาจจะยังไม่ได้อยู่ในโผทีมชาติแต่ถ้าหมอนี่ฟิตปังเมื่อไหร่รับประกันได้เลยว่ายังไงก็จองตัวจริงแบบถาวรเลยก็แล้วกันเพราะการเล่นที่ชาญฉลาดบวกกับสปีดบอลที่ว่องไวซึ่งจะทำให้แผงมิดฟิลด์มีความไหลลื่นดูเพลินตาเลยทีเดียว ต่อมากองกลางก็จะเป็นคณะคำยกเป็นอีกตำแหน่งที่เลือกยากเป็นอย่างมากนะฮะเพราะมีผู้เล่นเก่งกาจมากมายซึ่งแต่ละคนก็แตกต่างกันออกไปโดยกฤษดากาแมนก็อยู่ในข่ายอิฟานเดเราะก็โตขึ้นริออนเจมก็ดีขึ้นเสกสรรปราตีก็กำลังรุ่งโรจน์ วิรเทพป้อมพันธ์กับบริชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญก็อายุ สามสิบ ต้นๆรวมไปถึงคนอื่นอีกมากมายถ้าว่าจะมองให้ลึกถึงความเปล่งประกายต้องยอมรับนะว่าคณะกำลังเจิดจรัสที่โรถธันเดอร์โดมสเตเดียม ต่อมาตำแหน่งกองกลางตัวรุกจะเป็นชานรงค์พรหมศรีแก้วรายชื่อนักเตะตำแหน่งนี้มีหลายรายเช่นกันไม่ว่าจะเป็นเอกนิษฐ์ปัญญาปุรเชษฐ์ทอสนิทธนกิจโชติเมืองปักและก็อาจจะรวมไปถึงทางด้านของชนาธิปสงกรสินที่จะอายุ สามสิบห้า ปี เมื่อถึงปี สองพันยี่สิบเก้า แต่ผู้เล่นที่น่าจะสุกงอมที่สุดคงหนีไม่พ้นชานรงค์กับความแก่งกล้าสามารถขึ้นในทุกๆวันโดยเฉพาะเซนส์ฟุตบอลอันร้ายกาจที่สามารถพลิกเกมได้ในชั่วพริบตาในขณะนี้ ต่อมาตำแหน่งกองหน้าฝั่งขวาจะเป็นเอราวัณการ์นิเย่นี่ก็เป็นอีกตำแหน่งหนึ่งที่เลือกยากไม่น้อยเพราะมีเด็กหนุ่มที่พร้อมจะสอดแทรกสู่ทีมชาติเสมอไม่ว่าจะเป็นอนันต์ยอดสังวานสยามแยฟวรากรทองใบจิรพรพึ่งวีระวงศ์แถมสุวนัทเหมือนตาก็สามารถขยับมายืนฟากขวาได้อีกด้วยถ้าใครเห็นฟอร์มของเอราวัณในทัวร์นาเมนต์ ยี่สิบสาม ปีชิงแชมป์เอเชียก็คงต้องร้องเป็นเสียงเดียวกันเลยนะว่ายังไงเขาต้องเป็นตัวเลือกแรกอย่างแน่นอนในครั้งนี้ ต่อมาตำแหน่งกองหน้าก็จะเป็นสุวนัทเหมือนตาเมื่อถึงเวลานั้นสุวนัทจะอายุ ยี่สิบหก ปีถือเป็นวัยที่กำลังพีคสำหรับอาผู้เล่นศูนย์หน้าแต่มีข้อแม้ว่าพี่แกต้องได้ลงสนามสม่ำเสมอระดับสโมสรเพราะถ้ายังจำนวนนาทีน้อยนิดที่ โอ เอช เรเวนเหมือนปัจจุบันอยู่มีหวังพัฒนาการด้านฝีเท้าจะก้าวไปได้ไม่ไกลนักโดยตำแหน่งนี้ยังมีชื่อของสุภชัยใจเด็ดปรเมศวร์ อาจวิไลธีรศักดิ์เผยพิมายและก็ยศกรบุรพาอยู่ในข่ายด้วย และสุดท้ายกองหน้าฝั่งซ้ายจะเป็นสุภโชคสารชาติ แม้ว่าเมื่อถึงเวลานั้นสุภโชคจะอายุ สามสิบเอ็ด ปี แต่ด้วยร่างกายและความมันสมอง ยังไงเขาก็จะเป็นหนึ่งในแนวรุกทีมชาติไทยอย่างแน่นอน ซึ่งเรื่องของสปีดบอลคงจะลดลงไปบ้าง แต่สิ่งที่เขาเข้ามาแทนก็คือประสบการณ์การจับจังหวะทีเด็ดทีขาด ที่สามารถชี้ชะตาการแข่งขันได้ด้วยจังหวะเดียวในครั้งนี้นั่นเองนะ นี่นะผมก็เป็นการพูดถึงนะฮะอนาคตของทีมชาติไทยในอีก ห้า ปีข้างหน้าจะเป็นชุดนี้หรือไม่ งานนี้ต้องรอลุ้นกันต่อไปครับ ก็ถือว่าเป็นการคาดเดากันไว้ก่อนก็แล้วกันนะฮะ จะอยู่ครบหรือว่าอยู่ไม่ครบเนี่ย ต้องรอลุ้นกันต่อไปก็แล้วกัน และนี่ก็เป็นข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by อิชิอิสไตล์ประจำวันที่ สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ